โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้มาสัมภาษณ์น้องอิดนะคะ หลังจากเรียนจบ คอร์ส Advanced Trading Course นะคะเดี๋ยวรบกวนน้องอิดช่วยแนะนำตัวคร่าวๆหน่อยค่ะ
ครับผมน้องอิดนะครับเคยรับราชการมาก่อนครับที่สามจังหวัดตอนนี้ออกแล้วครับ
โอเค ได้น้องอิดก่อนมาฝึกกับพี่อะการเทรดเป็นไงบ้าง เราเทรดสไตล์ไหนมาก่อน แล้วก็ช่วยเล่าปัญหาการเทรดที่ตัวเองอะเคยเจอหน่อย
ก่อนเทรดใช่ไหมครับก่อนเทรด ตอนแรกเริ่มแรกผมเล่นหุ้นไทยอะครับ เป็นสาย daytrade อย่างเงี้ยครับคราวนี้เริ่มมาศึกษาในของ Forex โอเคเราก็ตามหาจากYouTube ทั่วไปเนี่ยฮะแล้วก็มาเจอคลิป ของพี่นุกที่สอนเกี่ยวกับ ซิกแซกนะครับ แล้วก็เลยตามมาจากเพจนะครับก็มาเจอพี่นุกก่อนเทรดผมก็เล่นสไตล์ daytrade ทั่วไปครับแต่คราวเนี้ยคือก็ยังหาตัวเองไม่เจอมั่งหน้าเทรดไม่ตรงกับจริตมั่ง ขาดทุนนะครับช่วงนั้นขาดทุนครับก็ได้มาเจอพี่นุกเนี่ยแหละครับ
อืม โอเค
ครับ
ได้แล้วน้องอิดทราบไหมเอ่ยว่าพี่อะเทรดสไตล์ไหนมาก่อนแล้วก็เนื้อหาการเรียนที่พี่สอนไปเนี่ยละเอียดไหมแล้วก็เพียงพอต่อการเอาไปเทรดจริงๆไหมคะน้องอิด
ครับก็สำหรับ ส่วนตัวผมเคย จากดูที่ดูจากคลิปของพี่นุกก็คือพี่นุกเล่นทางอีเลียดมาก่อนนะครับ นะแล้วก็ผมก็เห็นว่าโอเคพี่นุก ใช้อีเลียดมาประกอบในการเทรด scalping อย่างเงี้ยฮะเป็นเทรดสั้นแล้วก็ส่วนเนื้อหาในบทเรียนที่พี่นุกสอนถือว่าละเอียดมากนะครับสำหรับคลิปสอน ไม่ว่าจะเป็นคลิปสอนหรือแบบคลิปส่งให้ส่วนตัวหรือ ให้ในกลุ่มเพื่อนๆนะฮะ ผมว่ามันเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นความรู้ที่ดีนะครับในการเทรด ในกรอบในช่วงเวลาที่ได้มาฝึกกับพี่นุกเนี่ยเห็นพัฒนาการของตัวเองเยอะมากแล้วก็คลิปวิดีโอเนี่ย มีประโยชน์มากครับ
อือหือโอเคได้ค่ะแล้วหลังจากที่น้องอิดอะเรียนพื้นฐานกับพี่ไปทั้งหมดอะนะคะแล้วก็รวมถึงเรียนเทคนิคต่างๆด้วยรวมถึงหน้าเทรดผลการฝึกของเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ครับสำหรับหลังจากที่เรียนจบนะครับช่วงที่ฝึกกับพี่นุกผมจำได้ว่าbacktest แรกอะผมอยู่แค่ประมาณ50 60 win rate ประมาณเนี้ยนะครับก็พอหลังจากได้ดูคลิปจบหรือว่าได้ทำการบ้านแล้วก็ได้ตรวจการบ้านครั้งแรกเลยแล้วครั้งต่อไปก็เห็นพัฒนาการแบบได้ชัดเลยครับว่า win rate มันเพิ่มขึ้นจากจำได้เลยว่า70 75 82แล้วก็มา peak ๆก็90กว่า92ประมาณเนี้ยครับ ก็เรียงลำดับมาเรื่อยๆครับผมว่าการตรวจการบ้านกับพี่นุกมัน มันช่วยตอบปัญหาในหลายๆอย่างที่เราสงสัยได้ค่อนข้างดีแล้วก็แบบตรงประเด็นเลยอะครับพี่หนุก
โอเคได้เลย
ครับ
รบกวนน้องอิดช่วยอธิบายความแตกต่างเวลาที่เราไปเรียนกับที่อื่นแล้วก็เรียนกับพี่หน่อยว่าเรียนกับพี่ด้วยระบบ coaching เนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงนะคะแล้วก็แตกต่างกับที่อื่นยังไง
อืม ครับ จากที่ผมอะเอาจริงๆผมอะเคยไปเรียนแบบก็แบบเยอะเหมือนกันนะครับทั้งหุ้นไทยแล้วก็แต่ Forex อะผมอะไม่ยังไม่เคยเรียนกับที่ไหนมาก่อนผมคิดว่าการเราอะเหมือนจะเหมือนว่าเรารู้อยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่จากที่ผมเคยไปเรียนจากที่อื่นมานะก็คือเขาจะสอนเป็นแบบกลุ่มใหญ่นะครับก็คือผมเคยเรียนตั้งแต่กลุ่ม50 จนถึงแบบกลุ่มเยอะๆเลยอย่างเงี้ยแบบอาจารย์ดังอย่างเงี้ยแบบพันกว่าคนอย่างเงี้ยครับเขาก็จะให้อยู่ตามกลุ่มไลน์ตาม เฟซ เฟซบุ๊กกลุ่มส่วนตัวอะไรของเขาเนี่ยแล้วเขาก็จะสอน ส่งคลิปอะไรมาอย่างเงี้ยครับซึ่งผมว่าตรงนั้นมันไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับ นัก trader ที่แบบ จะแบบพัฒนาฝีมือตัวเองแบบรวดเร็วหรือแบบไปในทางที่ถูกต้องนะครับผมว่าแบบนั้นมันเป็นกระจายความรู้แล้วก็แบบ บางครั้งเราก็ถามไม่ได้หรือแบบ หรือแบบเราสงสัยอะไรเขาก็ไม่ได้มาดูแลเราแบบใกล้ชิดอย่างเงี้ยนะครับ อ่าส่วนแบบ ผมว่ามันความแตกต่างอ่ะมันอยู่กับการ coaching นะครับว่าพี่นุกเนี่ย coaching แบบเหมือนได้เรียนตัวต่อตัวเลยมากกว่านะครับ ผมว่าการเรียนแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบรู้สึกแบบใกล้ชิดโค้ชแล้วแบบเราสอบถามปัญหาเรื่องที่เราสงสัยไม่เข้าใจในหน้าเทรดหรือไม่มั่นใจตรงไหนเนี่ยเราสามารถถามพี่นุกได้ตลอดเลยนะครับอันเนี้ยผมว่าเป็นข้อดีแล้วก็พี่นุกแบบ ใส่ใจกับนักเรียนนะครับผมว่าทุกท่านเลยนะครับแล้วก็การบ้านน่ะเราก็จะได้เห็นเหมือนเราได้เห็นการบ้านของเพื่อนๆด้วยนะฮะแต่ กลุ่มอื่นอย่างเงี้ยผมว่าเขาแบบเหมือนแบบสอนส่งๆไปมากกว่าแต่อันนี้คือแบบยังไงอ่ะเราได้พัฒนาตัวเองแน่นอนแล้วสงสัยตรงไหนเนี่ย มันเจาะจงมากกว่านะครับผมว่ามันเหมือนแบบเหมือนนักกีฬานะ ต้องมีโค้ชต่อให้เป็นมือหนึ่งก็ช่างยังไงมันก็ต้องมีโค้ชแล้วเราก็ต้องหาโค้ชที่แบบมั่นใจว่าโอเคโค้ชคนเนี้ยจะพาเรา ไปถึงเป้าหมายแน่นอนนะครับผมว่าพี่นุกก็ทำตรงนี้ได้ดีมากครับแล้วก็อธิบายได้ชัดเจนทุกคำตอบครับ
โอเค ได้เลยค่ะน้องอิด อยากให้น้องอิดอะลองอธิบายเนื้อหาของพี่หน่อยว่าเนื้อหาที่เราเรียนเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้างคร่าวๆนะคะแล้วก็การตรวจการบ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็หลังเรียนจบเนี่ยสามารถอ่านตลาดออกได้มากขึ้นไหมนะคะเมื่อเทียบกับก่อนเรียน
อืม ก็เนื้อหาส่วนใหญ่นะครับที่พี่นุกสอนก็เป็น หน้าเทคของพี่นุกเลยนะครับก็เรียนจาก วิดีโอนะครับก็สอนตั้งแต่Forex คืออะไรเลยนะครับแท่งเทียนไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ Fibo เอยนะครับก็ในคลิปวิดีโอเนี่ยมันมีสอนมาครบทุกอย่างแล้วที่เราจะต้องรู้เรียงลำดับไว้ให้ชัดเจนครับ1 2 3นะครับ การตรวจการบ้านนะผมชอบมากอันเนี้ยผมชอบที่สุดเลยคือการได้ตรวจการบ้านกับพี่ๆนะครับที่เรียนด้วยกันนะครับ ก็ ผมว่าการตรวจการบ้านอ่ะมันสำคัญกับนักเทรดทุกอย่างนะครับแล้วก็พี่นุกเนี่ยก็ให้ความรู้ในเชิง เทคนิค แล้วก็เทคนิคอลต่างๆนะครับผมว่ามันแม่นยำแล้วก็การอ่านตลาดของผมหลังจากที่ได้เรียนกับพี่นุกเนี่ยการอ่านตลาดของผมอ่ะผมสามารถมั่นใจในการเล่น ตามเทรนได้อย่างแบบ สูงนะครับมั่นใจแบบสูงมากแล้วก็ส่วน เรื่องตลาด sideway โอเคเราพี่นุกก็ได้สอนว่าโอเคตลาด sideway มันเล่นเราจะเล่นยังไงให้มีความมั่นใจแล้ว win rate สูงด้วยครับ โอเคครับ
ค่ะได้โอเคน้องอิดช่วยเล่าบรรยากาศการเรียนกับพี่หน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง ในห้องเรียน
อืม ก็ บรรยากาศการเรียนเวลาเรียนกับพี่นุกนะสนุกครับสนุกไม่ได้ตึงเครียดเลยครับแล้วก็พี่นุกเนี่ยเป็นกันเองสุดๆนะครับแล้วก็เหมือนเรามีคนคอยช่วยเหลือนะครับตลอดเวลาเลยนะครับโค้ชคอยช่วยเหลือเราตลอดเวลานะครับแล้วก็ แถมยังมีแบบเพื่อนๆนะครับแล้วก็พี่นุกก็มีกลุ่มให้นะครับไว้คุยกับเพื่อนๆสนุกดีครับสนุกครับไม่เครียดเลย นะครับ
ได้เลยอ่ารบกวนน้องอิดอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่แบบสนใจอยากมาเรียนแบบที่เรามา coaching กับพี่บ้าง
อืมครับ ก็ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะที่แบบว่าหลงทางแบบหาตัวเองไม่เจอแบบผมอ่ะมัน ผมรู้สึกว่ามันเราอ่ะเสียเวลาไปกับตรงนั้นอ่ะทั้งที่ เราจะเอาเวลาตรงนั้นอ่ะมาพัฒนาตัวเองแต่เราต้องเอาเวลาตรงนั้นไปตามหาความรู้เยอะแยะมากมายนะครับ รวมไปถึงอ่ะเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ที่ยังไม่ได้รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันยิ่งดีนะที่ได้มาเรียนกับพี่นุกเพราะว่าก็เรียนระดับแบบ1 2 3นะครับแบบติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกนะครับตามที่พี่นุกสอนทุกอย่างนะครับไม่ต้องไป ทดลองเองไม่ต้องไป หาที่แบบเป็น กลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับผมว่า เป็นการเรียนแบบ coaching เนี่ยมันสามารถ ตอบปัญหานัก trader ที่แบบกำลังหลงทางหรือแบบอยากพัฒนาตัวเอง แบบก้าวกระโดดหรือแบบโอเคเราไม่มั่นใจตรงนี้ตรงนี้ผมว่า เรียนกับ coaching แบบของพี่นุกเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์มากแล้วมันทำให้เราแบบหายสงสัยในหลายๆอย่างการได้มา coaching กับพี่นุกเนี่ยผมว่าพี่นุกอะใส่ใจกับนักเรียนทุกท่านนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับอธิบายทุกอย่างนะครับ แล้วก็เวลาเรียนอ่ะไม่ได้เครียดมากนะครับแล้วก็ มีครบอ่ะนะครับจบทุกอย่างครับ ในที่เนี่ยที่เดียวเลยครับ ของคลาสพี่นะครับแล้วก็ได้รู้แบบ ข้อมูลหรือความรู้ที่มันเป็นแก่นของมันอ่ะจริงๆนะครับผมว่า ถ้าพี่ๆได้มาเรียนนะผมว่ามันไม่ต้องไปเสียเวลานะผมว่ามันคุ้มค่าแล้วก็คุ้มเวลาที่ พี่ๆเพื่อนๆนะครับแบบหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอะครับ
โอเค ได้เลยยังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องอิดมากๆนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยน้องอิดเนี่ยเป็นคนที่ขยันมากนะคะก็ขยันฝึกเทรดมากๆนะคะแล้วก็เราก็เห็นพัฒนาการมาตั้งแต่เรื่อยๆตั้งแต่ win rate ตั้งแต่50เนอะไปจนถึง forward trade win rate 80 90ก็
ครับ
หวังว่าน้องจะเขาเรียกว่าไงสอบผ่านกองทุนตามที่ฝันไว้ผ่านเนอะ
ครับครับ
เราก็ไม่ทิ้งกันเนอะคุยกันนี้ตลอด
ได้ครับขอบคุณครับพี่นุก
โอเค แป๊บหนึ่งนะ